สวัสดีจ้าวันนี้
นี่นั่งเลยครับคุณแม่คุณพ่อด้วยคุณพ่อด้วย
มางานแต่งน้องมดกัน
นั่งเป็นคู่เหมือนข้างในบ้านเมื่อสักครู่นี่แหละ
วันเลิกงามยาม
แม่กันนานๆสวยเดินไม่ถูกเลยวันนี้สวยที่สุดในรอบ8 ปี ทั้งสองแม่เลย นั่งแม่จะนั่งการ ยิ้มหวานเด้อเนี่ยเดี๋ยวช่างภาพบอกยิ้มหวานหวาน
โอเค3 2 1 3 2 1มาสาวตากันหน่อย
ไม่เป็นไรสาวๆเป็นยังไง
แก
สาวๆเป็นยังไงโอ้ยก
เจร้าน เขา เห็นกล้องนี่กลัวเขาไม่รู้นี่เกี่ยวมาแอค
อดพ่อหน่อย ใครจะสั่งเสิร์ฟตอนไหนอยู่ที่4คนนี้แหละ เดี๋ยวก็เป็นออเดิร์ฟได้มาบ้างดื่มไปบ้าง วันนี้หงทองหรือเบียร์อะไรก็ว่ากันไป เนาะเล่นกันไปจนถึงเที่ยงเลยถนา หากประสงค์สิ่งใดจงได้ ไอ้คนไม่พูดก็ไม่พูดก็เลยคนพูดมากก็พูดอัศจรรย์